สวัสดีครับ
สวัสดีไหม
เขย สวัสดีครับ ช่องเขยนครพนมครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งใหม่ คนกำลังหลายคือกันตอนนี้ กากซาก อันนี้มือกล้อง อันนี้ก็เอื้อยคือเก่า
ว่าเมื่อยเนี่ย
กะคักกะแน่โพด วันที่ 15 เด้นี่ คักแน่อยู่ คักแน่อยู่ คักแน่อยู่ปีนี้ เดี๋ยวสิพาย่างขึ้นไปทางเทิง ล้ม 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 เอาผู้สาว มาจากทางไหนครับผู้สาว ฮะ มาทางไหนนี่ บ้านไหนหมู่เจ้ามาจากบ้านไหนนี่
กมลาไสย
กมลาไสยอีกแล้ว คลิปก่อนกับกมลาไสย คลิปนี้กมลาไสยอีกแล้ว น้ำประปาอยู่บ้านบ่ไหล ก็เลยมาเล่นน้ำเขื่อนมาติ อุ้ย แต่ผู้งามๆ เนี่ย ผู้สาวกมลาไสยพุ้นน่ะ ออตอแอแตะ ก็เป็นฮวกกับพ่อหมกแซ่บๆ ไปแล้วนี่ ไปเบิ่งทางหน้าเฮา ตาย ข่อยคือเลิกแท้บัดนี้ เลิกไปนะ เลิกไปนะ โอ้ เอา เอา บืน บืน พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พาลูกพาเต้ามาเที่ยวพุ้นน่ะ โอ้ เอา
น้ำแรง น้ำมันแรง เอาไปดิ ดึงไปดิ
ไป บัดนี้ เอา ไปไหวบ่
น้ำแรง
หม่องใดหม่องน้ำตื้นๆ เนาะ บัดนี้เนาะ ไป เอา
นี่ เอาร้านเนี่ย ร้าน
ไป ไป แล้วสิไปฮอดหม่องเพิ่นไอ้เปิดน้ำนะครับเด้อ นั่นเลย เอา ไป
พ่อใหญ่ โทรศัพท์กันน้ำเลย
กันน้ำแล้วเนาะ ฮะ จุ่มบ่ได้เด้ อย่ามาพบกันแห้งอะนะ มึงเอิ้นพ่อใหญ่กูสิเตะปากเลยเด็กน้อยหมู่นี่ นี่มึงเอิ้น เบิ่งพี่น้อง มึงเอิ้นข่อยพ่อใหญ่นี่เด็กน้อยหมู่นี่ เออ อ้ายก็อ้ายได้ไหม เบิ่งนี่ มึงเอิ้นจังได้พ่อใหญ่นี่แหม แหม แหม เป็นสาวเป็นบ่าวส่ำกันกับข่อยนี่แหม เอิ้นพ่อใหญ่จังได๋ นั่นๆๆ เอา นั่นๆ อีนางนี่ อีนางนี่ เอา เอา
เอาไปลงโซเชียลบ่ได้เด้ ดังไปทั่วนี่
มันสิดัง ลงยูทูบเด้ ช่องยูทูบเด้ ฮะ เอา พู้นน่ะ โอ้ พากันม่วนครับ เออ ไคแน่ มันแดดบดแล้ว ไคแน่บัดนี้ คนหลายครับ โอ้ ไป พุ้นน่ะ คน โอ้ บ่แม่นหนอน ไป เดี๋ยวพาไปเบิ่งหม่องเพิ่นเปิดน้ำมา ก่อนมันสิไหลมาฮอดนี่ หลายคักจัก
ฟ้าขึ้นขึ้นงาม
เดี๋ยวก่อน พ้อผู้สาวเดี๋ยวพาถามเบิ่งผู้สาวเพิ่นมาจากทางไหนแน่ เอา ย่างไปเรื่อยๆ ย่างไปเรื่อยๆ เอา หลายครับ หลาย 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 หลายนี่ อ้า พุ้นน่ะ ห่วงยางอันเดียวสามคน โอ้ย น้ำไหลแฮงพี่น้อง น้ำไหลแฮง น้ำไหลแฮง เดี๋ยวต้องโคกก่อน พี่น้องเบิ่ง อันนั้นคือสะพานข้าม อันนั้นสะพานข้าม ข้ามผันน้ำบ่ เขาเอิ้นผันน้ำ ส่วนคนเล่น โอ้ย คักแน่คัก คักอยู่คนปีนี้คัก คัก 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 คือว่าคักทุกปีแล้ววะ พูดเพิ่นเอาบักส้มมากินพร้อม ส้มไว้
ส้มอยู่ครับ
มาซิมแล้วเนี่ย
แก้วน้ำปลาหวาน
ขอกินบักส้มของเพิ่นพร้อมพี่น้อง เอา เพิ่น อ้ายไปจากไสอ้าย
ผมมาจากนามนครับผม
นามน
ครับ ครับอะ
แถวบ้านหลักเหลี่ยมบ่
แม่นครับ
ว่ารู้จักนางแก้วอยู่บ่ น้องสาวก็ได้ผัวอยู่หั่น อยู่แถวบ้านหลักเหลี่ยมมัน
หมู่ใดครับ
ว่าจักเด้อ จักหมู่ใดเด้อบัดนี้เขาสิบ่
ต้องบ้านใหญ่เด้ ต้องถามหาหมู่นำนะครับ
โอ้ ส้มข้างน้อง ส้มครับ โน้ หมูไอ้นี่
โอ้ แก้ว แก้ว
แก้ว แก้ว
มาแม่น้องมา
หมูแก้วมา
ครับ ครับ ไป เฮา ต่อเฮา เอาว่า เอาว่า เอา มึงตอมพี่น้อง คันบ่สำรวจบ่ได้กินตัว ขอเพิ่นกินไปเรื่อยๆ สำรวจกัน เอาไป เฮาบัดนี้ ขอครับ ว่าฝนตกบ่แถวนี้ คือเปียกบ่ยอดแม่แยดเลยนี่ โอ้ อ๋อ ตัวหมู่นี้ ใกล้ฮอดแล้ว อันนี้น้องสาวพี่น้อง
นี่ค่ะ พี่น้องคุณพ่อไป
ใกล้สิฮอดแล้ว ใกล้สิฮอดแล้ว ใกล้สิฮอด ปลาเพิ่น ปลาเพิ่นฝุ่นตัวใหญ่ๆ แซ่บบ่พ่อใหญ่ แซ่บบ่ ฝากติดตามไว้เด้อ ช่องยูทูบ เขยนครพนมเด้อ พุ่นน่ะ เพิ่นเมียแล้วเพิ่นก็นอนเอลิดเอลาดอยู่พุ่น ไป ไปเบิ่งหม่องน้ำมันออกมา หม่องน้ำไหลๆ แห้งๆ โอ๊ย คนกะโพดกะเหลียคน พุ้นน่ะ คักแน่โพด คนก็ได้ เอาดิ
อ้าว ว่ามันผู้ใด
เอานี่หลาน ไป ไปเรื่อยๆ ไปเบิ่งพุ้นล่ะ หม่องน้ำมันพุ่งออกมาพุ้นล่ะ หม่องใดมันเขาเจ้าเล่นน้ำมัน ข้างล่างเป็นได ข้างเทิงเป็นได ไปเบิ่งนำกันเฮา อ้าว สวัสดีครับ คนหลังเขื่อน
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มา คนหลังเขื่อนมาเจอกับเขยนครพนมแล้วครับ
<laughs>
เออ คักเนาะ
มา มาพี่น้อง มาขายห่วงยางซอยกันครับ
มาแล้วมื้อนี้
โอ้ย กะบ่ปานใดดอกครับ มาเล่นน้ำนำกันครับ คุณครับ ชมบรรยากาศ
ชมบรรยากาศ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศครับ เอามาแม่ ผู้บรรยายเป็นไหม นี่ครับ หม่องน้ำมันไหลจากนี่แหละครับ ต้นน้ำมันมาจากนี่แหละครับ ต้นน้ำมาจากนี่ เพื่อมันเสร็จลงไปข้างล่าง อันนี้ย่างขึ้นมาเป็นกิโล 2 กิโลไปเลย ส่วนสิมาฮอดนี่